ครับ สวัสดีครับ ผมนายจรัสสมรุตในนามของประธานคณะกรรมการศูนย์จัดการทุนชุมชนบ้านทับสวายหมู่ที่หนึ่ง สำหรับบ้านทับสวายหมู่ที่หนึ่ง มีประชากรมีครัวเรือนอยู่สามร้อยสี่สิบครัวเรือน ลักษณะการบริหารจัดการองค์กรชุมชนเราจะมีคณะกรรมการอยู่ยี่สิบห้าท่านซึ่งคณะกรรมการมาจากกลุ่มองค์กรต่างๆส่งตัวแทนเข้ามาเป็นคณะกรรมการโดยมีกับผม เป็นประธานกลุ่มในการบริหารจัดการ เงินทุนในชุมชนเราจะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบส่วนเรื่องเงินทุนเราจะมอบหมายให้กลุ่มออมทรัพย์และก็กทบคือกองทุนหมู่บ้าน เป็นผู้ให้การสนับสนุนเรื่องเงินทุน สำหรับเรื่องปัจจัยการผลิตเราก็จะให้มอบให้กลุ่มเกษตรกรเป็นผู้จัดหาปัจจัยการผลิตสำหรับด้านการแปรรูปจากผลผลิตทางด้านเกษตรเราก็จะมีกลุ่มแม่บ้านทอผ้าจะมาทำงานอยู่ที่ศูนย์ของเราเป็นการผลิตพวกผ้าไหมต่างๆในชุมชนของเราอาชีพที่นี่จะมีเป็นส่วนชุมชนที่มีอาชีพหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำนา อาชีพเลี้ยงสัตว์ อาชีพปลูกหมอนเลี้ยงไหมอันนี้ก็จะเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาในส่วนของชุมชนของเราเป้าหมายหลักคือเราต้องการให้ชุมชนของเรามีการออมการรับฝากเงินในชุมชนเราบริหารกันในชุมชนเพื่อประโยชน์ของชุมชนผลกำไรก็ตอบแทนขึ้นกับชุมชนครับผม ในในส่วนที่สมาชิกในชุมชนแล้วได้เงินตัวนี้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพก็มีอาชีพทำไร่ทำนาส่วนหนึ่งแล้วก็อาชีพจักสานแล้วก็อาชีพทอผ้า ที่เราได้สนับสนุนไปต่อยอดให้เขาไปทำเกิดผลกำไรให้กับครัวเรือนของเขาและกรรมการเราจะออกเยี่ยมสืบถามถามข่าวว่าการประกอบอาชีพของชาวบ้านของเราแต่ละปีนี่เป็นยังไงมีปัญหายังไง ในส่วนในการพัฒนาส่วนนั้นเราก็จะนำปัญหาต่างๆที่เราได้มา มาคุยกันในคณะกรรมการจัดการศูนย์ว่าปีต่อไปเราจะวางแผนช่วยสมาชิกกันอย่างไร ศูนย์ของเรามีวัตถุประสงค์หลักที่จะดำเนินการก็คือการพัฒนาหรือว่าการ ลดภาระหนี้ให้กับชุมชนของเราโดยการให้สมาชิก มีวินัยทางการเงินรู้จักทำบัญชีครัวเรือนเพื่อนำไปสู่หนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนเพื่อลดภาระหนี้ของครัวเรือนให้น้อยลงในชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยราชการโดยเฉพาะ กรมพัฒนาชุมชน ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน วิชาการ ทางด้าน งบประมาณและความรู้และการศึกษาดูงานที่ผ่านมาในนามของศูนย์จัดการชุมชนบ้านทับสวายต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับผมสวัสดีครับ
ทางพัฒนาชุมชนมองเห็นว่า ชุมชนท่าสวายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นก็เลย ได้เข้ามานะคะประชุมให้ความรู้ว่าทำยังไงที่เราจะมีการรวมกองทุนต่างๆเป็นเป็นกองทุนเดียวยกตัวอย่างครัวเรือนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จนะคะที่ได้กู้ยืมเงินกองทุนตัวนี้ไปก็คือเช่นคุณแม่บัวผันนะคะทรพีสิงห์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมทับสวายนะคะเป็นคณะกรรมการด้วยเป็นสมาชิกด้วย ได้นำเงินตัวนี้มาต่อยอดเช่นซื้อวัสดุอุปกรณ์นะคะเช่นฟืมเช่นด้ายเช่นผ้าไหมนะคะเอาเอามาในเรื่องของการต่อยอด แล้วก็กลุ่มปลูกสมุนไพรนะคะหลายอย่างนะคะเช่นฟ้าทลายโจรขิงกระชายนะคะเพื่อเอามาทำเป็น สมุนไพรต้านภัยโควิดในช่วงนี้ด้วยนะคะเป็นน้ำกระชายน้ำขิงนะคะน้ำตะไคร้ด้วยแล้วก็จำหน่ายให้แก่ผู้สนใจทั่วไปด้วยนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็อย่างท่านประธานเองนะคะท่านก็ทำด้วยในเรื่องของการเลี้ยงโคนะคะการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะอันนี้เป็นรายได้เสริมแล้วก็การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะบ้านนี้เขาจะมีปลูกหม่อนเยอะนะคะต้นหม่อนนะคะใบหม่อนเพื่อเอามาเลี้ยงไหมนะคะมีการเลี้ยงไหมด้วยนะคะ สำหรับความเข้มแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ความร่วมมือของสมาชิกกลุ่มตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะคะเช่น ทางพัฒนาชุมชนด้วยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะทางสหกรณ์การเกษตรนะคะในเรื่องของการตรวจบัญชีสหกรณ์ด้วยนะคะการมาให้ความรู้นะคะมีหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้หลายส่วนนะคะหลายองค์กรด้วยตัวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางบัวผันทรพีสิงห์เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านทับสวายค่ะ นี่คือเป็นแม่บ้านเกษตรกรค่ะทำไร่ทำนาค่ะ ศูนย์จัดการเงินทุนชุมชนเนี่ยคือได้ไปกู้ยืมจากศูนย์มานะคะอามาซื้อวัตถุดิบคือเส้นไหมมากะให้กับแม่บ้านทอดในการทอผ้าค่ะ เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ว่างจากการทำไร่ทำนาค่ะ มีความสืบค่ะในในการแม่บ้านที่ได้มาทอผ้าเนี่ยได้สืบสานภูมิปัญญาจากปู่ย่าตายายไม่ให้หายไปจากชุมชนค่ะกินข้าวด้วยกันมีความรักความสามัคคีอยู่ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะพัฒนาชุมชนที่ให้การให้ความรู้ให้แนะนำที่ไปกู้เงินจากศูนย์จัดการเงินทุนชุมชน มาประกอบอาชีพในการทอผ้าแล้วก็เก็บเงินจากนี้ไปว่าได้กังวลจากหลายๆกลุ่มคือมาใช้หนี้กลุ่มเดียว